คือมันผมว่ามันหลากหลายบทบาทด้วยผมว่ามัน ผมเขินแบบ คือไม่ได้แปลกใจครับเพราะว่า รู้สึกว่าแบบตัวละครเขามันแบบหลากหลาย
อ่ะแล้วตัวของ พี่อนันดาก็คือที่สุดของการแสดง
หมายถึงกับวันนี้เหรอฮะกับผมเขินนะผมมาแบบผม
ใช่
คือได้รางวัลมันก็ปลื้มอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนมันต้องขึ้นมาพูดอะไรสักอย่างนี่คือแบบ มันไม่อยากรับแล้วไงรางวัลอะตอนนั้นอยากมอบให้คนอื่น เอาไปก็ได้นะไปพูดแทนกูหน่อย ทำไมคือมันผมแบบคือถ้าอยู่ในบทบาท คือไม่ได้มีความเขินไม่ได้ผ่านจุดเขินจุดเกรงมานานมากแล้วแบบว่า อะไรก็ตามที่ต้องมาพูดกับคนเยอะๆเนี่ยก็จะเกรงตลอด
อิงฟ้าล่ะคะเป็นไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการ ทำผลงานดีๆออกมาเพราะว่าเชื่อว่าดารานักแสดงทุกคนเวลากว่าจะได้ผลงานแต่ละ เช้านอนดึกเลยต้องออกกองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจแล้วก็ แฟนคลับที่มาไม่ว่าจะดูทางจอก็ทำให้เรา
เป็นรางวัลแรกของคุณเดิม เป็นไงคะวันนี้ได้คือเป็นครั้งแรกเนาะได้มาเจองานแบบ
ผมว่าหนูได้แรงบันดาลใจจาก มีนักแสดง ในวงการที่เราชื่นชอบแต่ตอนนี้ที่อยู่ข้างพี่อนันดาที่เราได้นำชายเราได้นำหญิงอะไรอย่างเงี้ยที่คู่กันก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะ
จริงๆในเส้นทางนักแสดงของพี่ฟ้าหลังจากเนี้ยเราแบบ อยากจะไป ขนาดไหน
ก็อยากไปให้ที่สุดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราทำทุกอย่างค่ะณตอนนี้มันเหมือนก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเราในวงการบันเทิงทางด้านการแสดงก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่ยังรอเราอยู่สำหรับผู้ใหญ่ที่ยังมอบโอกาสให้เราอยู่
สำหรับพี่อนันดาเองตอนนี้ ในฐานะรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่เรา มองวงการแสดงหลังจากนี้ยังไงบ้างของเราเอง
ของผม คือเสน่ห์ของการแสดงเนี่ยมัน ไม่มีบทบาทมันไม่มีวันที่บทบาทมันจะหมดใช่ไหมเพราะว่า คือเรา อาชีพของเราคือสะท้อนคนในแต่ละวัยได้อยู่แล้วใช่ไหม so หลังจากนี้ก็ ผมว่าต้องไป explore ต่อว่าอ่ะ เพิ่งแค่อย่างเช่นปีที่ผ่านมาก็เพิ่งมารับบทเป็นพ่อ หลังจากนี้ก็ ลอง explore ดูอะไรเงี้ยผมก็เคยฝันมา ตั้งแต่แบบไหนแต่ไรแล้วว่าอยากเล่นบทแบบ กันดาลฟ์หรือ <laughs> อะไรแนวๆนั้นนะฮะคือผมเห็นแบบพวก career ของแบบพวกนักแสดงอย่างเช่น เรามองแบบพวกวิล สมิธ ที่แบบทุกวันนี้เขาแบบ70-80เขาเริ่มหาว่าบทมันก็หลากหลาย คือบางทีไอ้ สิ่งที่เรียกว่าพระเอกเนี่ยมันก็มีข้อจำกัด ซึ่งพอแบบผมอยู่กับคำนี้มาแบบ10-20 ปีนะมันก็จะมีกรอบของแบบสิ่งที่เรียกว่าพระเอกพอเราเริ่มหลุดจากตรงนั้นออกมาบทมันก็เริ่มหลากหลาย อย่างเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปเนี่ยก็ สุดชีวิตเหมือนกัน ก็แบบเพี้ยนสุดชีวิตเหมือนกัน ซึ่งถ้า 10 ปีที่แล้วผมว่าไม่มีทางที่บทแบบนั้นจะเข้ามา ก็เลยตื่นเต้นฮะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบ เต็มไปหมดเลยที่เราจะ explore ได้
สุดท้ายอยากให้สองท่านขอบคุณกับแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้เรา
ค่ะก็อันดับแรกต้องขอบคุณ ที่ รางวัลนี้หนูยิ่งภูมิใจมากขึ้นไปอีกเพราะเรารู้ว่าแบบไม่ได้มาจากแค่โหวตแต่มาจากกรรมการที่เขาเลือกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบภูมิใจกับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วก็รับชมจากทางบ้านด้วยขอบคุณทุกคน ก็จะตั้งใจผลิตผลงานดีๆ อย่างสุดความสามารถต่อไปค่ะ
เนี่ยเขาปากเขาจบสวยนะเนี่ย
อ๋อขอนิดนึงนิดนึง
ครับก็ อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทาง NineEntertain นะครับแล้วก็วันนี้ได้ยินเสียงกรี๊ดของทุกคนก็แบบก็ว้าวสนุกดีฮะก็ ผมเองก็ ไม่ได้ทำงาน เพื่อรางวัลอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้พอมันได้มามันก็ปลื้มนะครับ <laughs> ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลก็ไว้คืนนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ เปิดนิดนึงค่ะ